โอ้เส้นหนึ่งได้แล้วครับเออพี่ซูมแล้วอู้สุดยอดดูนะครับบุญไกลหน่อยพี่น้องหนูเออ อู้พี่น้องเอ้ยหนู เส้นหนึ่งมาจากสวายจูนะครับได้แล้วนะครับตัวนินตัวใหญ่ นะครับแต่ถ้าพี่เขาหวานแล้วลงงมเนี่ยครับหมานมากเลย อันนี้คือหวานสาวหวานสาวนะครับ ปลานินที่นี่นะครับต้องงมเท่านั้นนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับผม ได้กันทุกคนเลยนะครับรอบบ่อนะครับ สองสามตัวนี่ก็เกินคุ้มแล้วพี่น้องปลาตัวใหญ่แล้วบัตรราคาถูกนะครับ บัตรห้าสิบบาทเองนะครับยืนฝั่งนะครับแพบัตรร้อยหนึ่งนะครับผม โอ้นี่ครับพี่น้อง โอ้นู่นน่ะก็บอกว่าปลากระเพาะเยอะแยะเลยตรงกลางนะลงจับนี่เอาดิเสื้อส้มได้อีกแล้วครับผม เออไหนชอพี่ชอ ชอแล้วชอแล้ว โอ้หนูเอาไป คงไม่ได้ยินนะครับเปิดเพลงเสียงดัง <laughs> โอ้หนูเอาไปใส่แพแล้วนะครับผม เอา นะครับต้องลงงมนะครับปลานิลที่นี่นะครับผมโอ้นะครับไซส์โลหนึ่งนะครับได้อยู่ ยอดนะครับผม